สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับเป็นข่าวนักร้องในค่ายของทางบอสบิ๊กนะครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ บอสบิ๊กออกมาเตือน นักร้องในค่ายคนนี้ ให้ตั้งสติเรื่องนี้ก่อนจะสายเกินไป นักร้องคนไหน ปาดพี่น้องแม่นบอสบิ๊กออกมาเตือนผู้ใดเนาะบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกาคือว่าแบบนี้นะครับ มื้อนี้นะครับ ทางบอสบิ๊กนะครับเพิ่นได้มีการออกมาไลฟ์สดนะครับ พี่น้องแล้วก็มีการพูดคุยกับทางแฟนคลับกับทาง เอฟ ซี นะครับแล้วก็เลยมี เอฟ ซี นะครับได้เว้าถึงครูชินจังนะครับก็ว่าง่ายๆกับมาครูชินจังในการแสดงประมาณเนี่ยพี่น้องบอสบิ๊กเราก็เลยได้เว้าถึงในไลฟ์สดนะครับว่าขอร้องให้ เอฟ ซี นะครับซอยกันเตือนครูชินจังแน่เด้อซอยกันดึงสติแน่เพราะว่าบอสบิ๊กก็เตือนแล้วคือกันว่า ตอนนี้เห็นบ่ครับที่ทางครูชินจังเพิ่นได้ไปลงทุนนะครับไปเฮ็ดธุรกิจนะครับไปเปิดร้านอาหาร เปิดอยู่สองหม่องกระเจ๊งถึงสองหม่องนะครับพี่น้องร้านแรกก็คือที่ว่าอยู่ขอนแก่นนะครับพี่น้องกระเจ๊งประมาณนี้ล่าสุดนะครับร้านที่อยู่ชัยภูมิกระถืกโจรนะครับถือขโมยไปยกเข้านะครับเอาตามตรงกระเจ๊งอีกนะครับบอสบิ๊กเราก็เลยบอกว่าเฮ็ดสอง ร้านแล้วกระเจ๊งทั้งสองร้านต้องดึงสติซอยกันเด้อก่อนที่ครูชินจังสิเข้าป่าเข้าดงไปก่อนที่สิเตลิดเปิดเปิงไปประมาณเนี่ยครับบอสบิ๊กบอกว่า ให้ดึงสติกลับมาว่ารายได้หลักๆนะครับของครูชินจังคือหยังก็คือการร้องเพลงนะครับการสร้างตัวตนในโซเชียลนะครับการเฮ็ดโซเชียลของเจ้าของหารายได้ตรงนี้ราย รายได้หลักคืออยู่ตรงนี้ประมาณนี้พี่น้องให้ซอยกันเตือนให้ซอยกันดึงสติครูชินจังกลับมานะครับสิมาเอาแบบบอสบ่ได้เด้มามาหัวซาบอสบ่ได้เด้ในการเฮ็ดธุรกิจนะครับบอสบิ๊กบอกว่าบอสบิ๊กน่ะมีคนซอยหลายแม่นบ่ครับซอยเฮ็ดงานน่ะหลายทั้งน้องโกกิทั้งน้องน้ำตาลแล้วก็คนอื่นๆอีกแต่ว่าทางครูชินจังนะครับคนซอยงานหน่อยแม่นบ่ครับการโกงการอีหยังมันก็เลยเกิดขึ้นได้ง่ายประมาณนี้ก็เลยอยากดึงสติให้กลับมาเฮ็ดงานหารายได้หลักตรงนี้ก่อนอย่าฟ้าวไปลงทุนไปเฮ็ดธุรกิจอย่างอื่นประมาณนี้พี่น้องนะครับบอสบิ๊กก็เลยออกมาเตือนแล้วก็ขอให้ เอฟ ซี ซอยกันเตือนพร้อมนะครับหลังจากนั้นนะครับพี่น้องก็มีทางเพจนะครับคุณทักษะอ่อนนะครับถ้าอ่านชื่อผิดก็ต้องขออภัยเด้อครับผมเพิ่นเอาในส่วนตรงนี้นะครับก็คือคลิปของทางบอสบิ๊กนะครับก็คือมาลงไว้ถึงประเด็นนี้นะครับแล้วกับโพสต์ว่าบอสบิ๊กฝากถึง เอฟ ซี ให้ช่วยเตือนสติครูชินจังช่วยบอสด้วยนะครับบอสก็ขอร้องนะครับให้ เอฟ ซี ซอยเตือนซอยแน่ประมาณนี้ซึ่งบอสบิ๊กเองก็เตือนอยู่แล้วเตือนอยู่แล้วนะครับผมหลังจากนั้นก็มี เอฟ ซี เข้าไปคอมเมนต์นะครับ เอฟ ซี ท่านแรกบอกว่า ไม่อยากให้ไปลงทุนเลยค่ะ เคยผ่านมาแล้วลำบากสุดๆ มันหลายเรื่องค่ะ เราต้องรอบคอบด้วยค่ะ เชื่อบอสดีแล้วค่ะนะครับ ท่านต่อมาก็บอกว่า ฟังบอสเด้อครูชินจัง เดินตามบอสนะนะครับ ท่านต่อมานะครับก็บอกนะครับครูชินจังรอก่อนนะรอจังหวะก่อนจ้านะครับก็เป็นห่วงครูชินจังนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ท่านสุดท้ายท่านนี้บอกว่า ไม่ลองไม่รู้ แต่ถูกยกเขาแบบนี้ แกอาจจะเข็ดแล้วค่ะ บางทีอาจจะบารมีความเป็นเจ้าของกิจการ ยังไม่ถึงเวลา ร้องเพลงเก็บเงินอย่างเดียวก็ได้ค่ะนะครับ ส่วนมากก็ให้กำลังใจครูชินจังเนาะครับพี่น้องเพราะว่าล่าสุดร้านเพิ่นก็ถูกยกเข้าเนาะครับผมเอาตรงๆนะครับก็เลยเฮ็ดให้ธุรกิจเพิ่นที่ไปลงทุนนะครับ มันก็เลยบ่ประสบความสำเร็จประมาณนี้บอสบิ๊กก็เลยออกมาเตือนนะครับว่าให้เฮ็ดให้หารายได้หลักนะครับ จากการร้องเพลง จากการเฮ็ดโซเชียลของเจ้าของให้มันดีที่สุดก่อนประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม นอกเหนืออื่นใดกะขอส่งกำลังใจให้ทางครูชินจังเนาะครับ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ